สวัสดีครับอ่า อันนี้เราอยู่ที่ตอนนี้อยู่ที่สนามบินเมืองฟุกุโอกะจะกลับกรุงเทพแล้วครับ ก็ จบบันทึกการเดินทางสำหรับขุนอินบินไปนะครับ ก็ ก็อ่า เราทำเพื่อความสนุกสนานให้กับแฟนคลับของผม ได้ชมกันเล่นๆเวลาผมเดินทางต่างประเทศนะครับ คือไม่ได้คิดเป็นอย่างอื่น ไม่ได้คิดว่าทำแล้วจะมีชื่อเสียงโด่งดังไม่ใช่ครับ อ่าเราทำให้แฟนคลับเห็นว่าเราไปเจออะไรมาบ้างที่ไหนที่ไหน ซึ่งมีคนอยากรู้เยอะ แล้วก็สำหรับคราวนี้คงต้องปิดการเดินทาง ฟุกุโอกะ นะครับ พบกับผมใหม่ได้ที่ อ่าต้นเดือนหน้า แอล เอ ลอสแอนเจลิสแน่นอนครับ เดี๋ยวพาดู วิว ตอนนี้ห่วงกลัวบ้านน้ำท่วมมาก อ่า
สวยนะคะ
หวานนะพูดล่ำลาเพลงแฟนเพลงหน่อย
โอ้มีแฟนเพลงค่ะก็ ครั้งแรกที่มาเล่นดนตรีต่างประเทศค่ะสนุกสนานมากกับวง Khun-in ค่ะประมาณ
มาแล้ว
มีมือเบสมาด้วย
มือเบส เร็วลาลา
ครับสวัสดีครับ
ลาผู้ชม
ก็ วันนี้กำลังจะกลับขึ้นเครื่องแล้ว คิดถึงประเทศไทยแล้ว
น้ำท่วมเปล่าบ้าน
อะไรนะฮะ
น้ำท่วมบ้านเปล่า
น้ำท่วมบ้านไหม น่าจะท่วมฮะ
อ่ะกลับไปวิทน้ำ
กลับไปวิทย์น้ำเอาเครื่องซักผ้าขึ้นชั้นสองก่อน
อ่ะ โอเค
อ่า
อ่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนสวัสดีสวัสดีชาวฟุกุโอกะสนามบินฟุกุโอกะนะครับแล้วก็นี่คือเครื่องบินที่เราจะขึ้น อ่าเดี๋ยวเราได้เหยียบกรุงเทพแล้วสวัสดีครับพบกันใหม่ ที่ แอล เอ ครับ